สวัสดีครับ ผมนายณัฐภูมิสืบสมบัตินะครับ รหัสนักศึกษา ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม แปด นะครับ sec ที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Binary Search Tree นะครับ Binary Search Tree นะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของ Binary Tree มีเงื่อนไขกำหนดเพิ่มเติมว่าทุกโหนดของ left sub tree จะมีค่าน้อยกว่า node root node นะครับ และทุกๆโหนดของ right sub tree จะมีค่ามากกว่า root node นะครับ ตัวนี้ครับคือเรียกว่า root node นะครับ ฝั่งขวานี่จะมีค่ามากกว่าและน้อยกว่านะครับ ครับ operation on binary search tree นะครับ มีทั้งหมด สาม อย่างก็คือการใส่ข้อมูลเข้าไปใน tree คือการ insert นะครับ การลบข้อมูลเข้าไปใน tree คือการ delete นะครับ การค้นหาข้อมูลเข้าไปใน tree นะครับ ก็เรียกว่าการ search นะครับ insert นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ที่ใส่ข้อมูลเก็บอยู่ใน x นะครับ เข้าไปใน binary search tree ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เราเริ่มต้นที่ root นะครับ เปรียบเทียบข้อมูลที่จะใส่ครับ ถ้าข้อมูลที่จะใส่เท่ากับในโหนดนั้นๆ ให้ใส่ไว้ทางขวาสุดของ left subtree ของโหนดนั้นๆนะครับ ถ้าข้อมูลที่จะใส่น้อยกว่าข้อมูลในโหนดให้เลื่อนไปทางซ้าย left child ครับ ต่อไปก็คือถ้าข้อมูลที่จะใส่มากกว่าข้อมูลในโหนดให้เลื่อนไปทางขวาของ right child นะครับทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่า left node จึงใส่ครับ การใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับ ข้อมูลที่ใส่เข้าไปไปใหม่จะเป็น left node ของ tree เสมอ ยกเว้นเมื่อ x เท่ากับข้อมูลใน binary search tree นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ คือพิจารณาการสร้าง binary search tree นะครับ เพื่อเก็บ set v ข้อมูลเป็นดังนี้นะครับ ซึ่งทำได้โดย insert ข้อมูล tree ทีละข้อมูลตามลำดับนี้ครับ คืออย่างแรกคือให้มาคือ เจ็ด ใช่ไหมครับ เจ็ด ตัวไปคืออะไรครับ คือ ห้า คือหลักการง่ายๆคือเอาน้อยไปซ้ายครับเอามากไปขวานะครับ พอ ห้า ใช่ไหมครับ ห้า น้อยกว่า เจ็ด ก็ใส่อยู่ซ้ายมือครับ ต่อต่อไปคือ สาม ใช่ไหมครับ สาม ก็น้อยกว่า ห้า อีกครับ ก็ใส่ซ้ายมือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเหลือตัวสุดท้ายครับ อ่า ต่อไปครับ delete เป็นการลบข้อมูล x ออกจาก binary search tree นะครับ และจัดตำแหน่งของต่างๆ ในกรณีที่มี x อยู่ใน tree หากไม่มีข้อมูล x อยู่ใน tree ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ การจัดตำแหน่งใหม่ของการลบ x ให้เลือกโหนดที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ leftmost และของ right subtree ของ node node x นะครับ มาไว้ที่ node x อ่าอันนี้เป็นการ search นะครับ ใช้ค้นหาข้อมูลที่เก็บอยู่ใน binary search tree นะครับ ถ้ามีข้อมูล x อยู่ใน tree ก็จะส่งค่า true กลับมา หากไม่พบก็จะส่งค่าค่า false กลับไปนะครับ การการค้นหาเริ่มต้นที่ root แล้วทำการเปรียบเทียบข้อมูลการค้นหากับข้อมูลที่อยู่ในโหนดนะครับ ถ้าเท่ากันก็จะส่งค่า true กลับครับ ถ้า x น้อยกว่าค่าที่อยู่ในโหนด ก็จะเลื่อนไปทางซ้ายครับ ถ้า x มากกว่าข้อมูลที่อยู่ในโหนด ก็จะเลื่อนไปทางขวาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือโจทย์นะครับ เขาบอกให้หา insert แปด ครับ กับ delete t สามสิบ นะครับ นี่ครับคำตอบก็คือนี่ครับ insert แปด ก็คือเราใส่ข้อมูล แปด เราดูทีละตัวครับ แปด มากกว่าเจ็ด เจ็ดใช่ไหมครับ ก็ไปทางนี้ครับ แล้วก็แปดน้อยกว่าสามสิบก็ลงมานี่ครับ แล้วก็แปดน้อยกว่าสิบห้าก็คือตรงนี้ครับ คือการ insert ตัวเลข แปด เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการ delete นะครับ delete สามสิบ คือเราดูค่าที่เขาให้มาคือสามสิบใช่ไหมครับสามสิบค่าที่ใกล้เคียงสามสิบมากที่สุดไปที่มากกว่าสามสิบก็คือสามสิบห้าใช่ไหมครับสามสิบห้าอยู่ตรงนี้ครับสามสิบห้าก็เลยขึ้นไปแทนสามสิบแล้วก็ตัดสามสิบออกจะได้อย่างนี้นะครับ การใช้งานนะครับ การทำ searching จะมีความสำคัญมากในการทำงาน และเป็นผลที่เกิดจากการทำงานในวิทย์คอมนะครับ เป้าหมายแรกของการ searching ก็คืออัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เราจะสามารถใช้ binary search tree ในการทำงานนั้นได้นะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ เราเราจะนำข้อมูลแบบ binary ไปประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูล โครงสร้างแบบ binary เอื้ออำนวยต่อการค้นหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องคำนึงถึงใช้เทคนิคนะครับ ครับนี่คือเอกสารอ้างอิงนะครับ ผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ